ใช่เหรอ
นะ หิมะตก
โอ้โห
หิมะตก แย่แล้วเราของเราหายไปไหนหมดอ่ะ
เชียพวกกูเลยพวกกูไม่รู้ไม่รู้คนเอาไอ้ตรงจุดสปาเถอะ
เออ
จริง
เราหลุดแล้วอ่ะดิ
มีเดียวจุดสปา
หนาวว่ะ ก่อนหน้านี้คือ
แค่ช่วย แล้วแค่ช่วยกันไอ้ทุกคนมาแย่งหมด
อีกสองปีเจอกันที่เจอเจอกันที่เกาะช้างวันดี้
หิมะตก
คน
โอ้ เกือบ hit ground too hard
ลบ
โอ้กูบอกอยู่เกมแคส
ใช่เหรอ
เปิดปิดของมา
แล้วหิมะตกแต่กูไม่หนาวเลยคือมาคอแล้ว
เนี่ย safe zone ไงล่ะ
เดี๋ยวทีมคุกเลย เลยทีมคุกเลยทีมคุก
ต้องไปหา safe house
กูจะหากูต้องกลับไปหาทุกคนกัน
นินจา defuse ผู้ นินจา defuse
กูเห็นใครอยู่ใต้ตีนกู
ไม่ดีฟิวอะดิ
นินจา defuse
ไม่ดีฟอลแทนเลย
เกิดปัญหาเลย
รอกูด้วยเจฟ
ไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่นินจา defuse ไม่ได้แล้ว
<laughs> ตินจาดีฟอลเรียบร้อย
เฮ้ย เฮ้ย เป็ดตกปลาอ่า เฉพาะ Thunderstorm นอนไม่ได้
เป็ดตกปลาเร็ว
ก่อนที่ซอมบี้จะเกิดไหนไหนไหน
อู้
ตรงไหนวะ
อู้
ซ้ายบนซ้ายบน
อุ้ยก้อนเหล็ก
เฮ้ยของกูก็ดีอ่ะปั้นกูดีมาก
อู้ คราวที่แล้วเล่นยังไม่เคยเจอ ยังไม่เคยใส่
เจอนี่ด้วย Shift Attack Range ไม่รู้มันคืออะไรทุกอย่าง
แต่เจอแต่กรรไกรอะดิ ไม่มีค้อนเท่าเทียน
เอาเลย เอาเลย
อีเด็ก
ไอ้เหี้ยกูไม่ใช่ทหาร
เดี๋ยว
เด็กเวรทหาร
เราไม่แล้วบอกเราไม่มีอาวุธสู้ผีเด็ก
ไอ้เหี้ย
เหรอ
เซฟ เซฟ เซฟ
อะไรอะไร
ไอ้เซฟ
อะไร
ซอมบี้มันขุดมันได้ขุดบ้านอะไรแล้ว
ไอ้ซอมบี้วิวัฒนาการตอนหน้าต่อตากูเลย
ซอมบี้ซอมบี้ไปตีเรา จีดจีดจีด
เซฟ
อะไรอะไร
ซอมบี้มันขุดบ้านอะไรแล้วนะเซฟ
ได้แล้วเหรอ
เมื่อกี้กูเห็นมันพยายามขุดอยู่
มันต้องถือ pickaxe ดิ ถ้าถือ pickaxe อะมันขุดได้
ไม่รู้ก็เมื่อกี้กูเห็นกูเห็นกูเห็นบอลมันจะแตกจะแตกทีเดียวเลย
มันคือมือเปล่าอะ
ใช่เหรอ
เอ้ย
เซฟปล่อยกูตายเหอะเซฟเซฟเขามอบของนี้ให้นาย
Two seconds later.
เครื่องประหารหัวสุนัข โอ้ยแล้วแล้วนอนตายบน นั่งตายโคตร
Welcome
แลกดอโคตรชิวอะ ไปช่วยผู้ไวดีมา
โอ้ไดโจบุนาเซเทโอตาชิยะคิตะตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยอะ
ไม่
โอ้กูเริ่ม
ไม่
เริ่มเป็นค้างเลย
จีน จีนจะฆ่าเรา <laughs> มันเอาเข้ามาเป็นฝูงเลยจีน
<laughs>
จีน โอ้ยเราจะตาย มันเข้ามาไม่หยุดหย่อนเลยจีน
เฮ้ยรู้ รู้ที่กูขุดมาไม่เนี่ย นี่
เรายังไม่ตายเรายังไม่ตาย
ไอ้จีกูตายแล้วเลย
แต่ผีเดอะโฟผีเดอะโฟโคตรอึดเลย
อืม
ไม่ จีนจะฆ่าเราตายแล้วจีนอย่ามาทางนี้ เราเหลือเลือดครึ่งหัวใจเราเหลือเลือดครึ่งหัวใจแต่เรารอดได้ไงวะ
เนี่ยคนแม่งอะไรแกตายทุกคนเลยเวลา
Welcome เซฟมาตายด้วยกันเถอะ <laughs> กูเติมไว้เซฟกูเติมไว้
อ๋อ อ๋อ ครึ่งหัวใจ อ่า แบนเทจ อ่าหิวหัวก่อน อ่า
<laughs> อ่ะเซฟ
Five minutes later.
อ่ะ จีนเคยผ่านตรงนี้มาแล้ว
ฮะ
จีนเคยผ่านตรงนี้มาแล้วแน่เลย ตรงรถ
ใช่ก็อยู่ตรงอยู่ก็จุดเกิดอยู่ตรงที่รถนั่นแหละ
อ๋อ ตึกโรงพยาบาลว่ะ ใช่ไหม
ใช่ ใช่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 
มีกี่ตึกสองตึก
ตึกเดียว แต่มี spawn นะตึกโรงพยาบาล spawn เยอะจัดเลย
เก็บได้ เราต้องการตึกที่มีส่วนข้างบนอ่ะ แล้วตึกที่มันมีกระจกแบบแหลมๆเยินๆออกมา นี่แหละ
เอ้ยกูได้ท็อตมาแล้วกูได้ปักจะได้ให้มอนเกิด
เราทุบประตูเขานะ
มันมีทางเข้าให้เพื่อน
ใช่ นั่นเลย
ตายมึงตายปิดประตูละ
เฮ้ย ลิฟต์ ไม่มีใครเตือน
เดี๋ยวต้องดูว่าเดี๋ยวต้องดูทางเข้าบ้างสิ กูจะกางเก็บตุนของไว้ให้บ้านเก่าแล้วอยู่
บ้านนั้นอยู่ไม่ได้แล้ว มืดถ้ามืดฝากนอนทีใครก็ได้สักคน
อันนี้ตึกพยาบาลใช่ไหมโอเค
จิมมึงอยู่ตรงไหนวะ
แมปดิแมป กูตายเซฟกูตาย ระวังนะเซฟเป็นซอมบี้
แล้วเนี่ย
แล้วเสือกเล็งกูเลยนะ
อุ้ยโดนอะไรวะ โคตรแย่ เราอยู่ตั้งนาน
เกิดไกลแล้วใช่ไหม
เฮ้ยซอมบี้ข้างหลัง เดสปาไว้เฉยๆก็พอ
เสร็จโจละโดนกูโดละเซฟ โดนกูโดของหมดละ
แล้วไอ้นี่เราอะ
เออมันไม่ศพกูได้ไงวะน่ะ
ขังมันไว้ <laughs> เยอะ
เอ้ยเฮียอ้าย
วายวายวายมาไม่ได้วายวาย
เยอะสุดเลยวะ shot bullet
จีนมาช่วยเราที เฮ้ยมันเกิดยัดหน้ามาเลย
เอ้ยพอต้องมึงซอมบี้เยอะวะ
ช่วยผมด้วยช่วยด้วยซอมบี้มาไม่หยุดเลย
หลุดไป
แล้วของเราอะ ของเราอยู่ข้างล่าง
เราไปตายชั้นใต้ดินเซฟแล้วมันกลายเป็นซอมบี้ ไอ้เหี้ยเรามันโหดว่าซอมบี้อ่ะ
มองไม่เห็นเลย
เราต้องการกระสุนปืนเราต้องการกระสุนปืนไอ้เหี้ยไม่มีกระสุน
เนี่ย ทำไมกูไม่เห็นไอ้พอดวะ โอ้ตายยังไม่เกิดนี่
อ่าฮะ
จะขอฝากไว้ที่นี่ อยากรู้ว่า shot bullet มันเอาไง
ฆ่าซอมบี้
craft ยังไงโอ้โห shot bullet craft อย่างยาก
ฆ่าซอมบี้ได้ฆ่าซอมบี้เรามีโอกาส drop เราวิ่งไปทั่วเลย
metal plating โอ้โห
คนคนหรือเปล่า ไม่ใช่ซอมบี้ใช่ไหม
ขอให้เป็นคนแล้วกัน
ทางได้ทุบกระจกเปล่า
เออมึงคิดว่ากูทุบกระจกเหรอ
อ้าวเฮ้ย แย่แล้ว
เย็นจีพายแล้วไอ้เหี้ย
แล้วมันเดินเรียงมาเป็นขบวนเลย แย่แล้ว
ครับ เมื่อไหร่ไม่เช้า
เฮ้ยเซฟเราบินกระจกได้เซฟกระจกตรงเนี้ยเห็นป่ะที่เราอยู่อ่ะ เดี๋ยวจะปีนกระจกปีนกระจก เออ
อ่ะ อุ้ยอุ้ยเบ็ดตกปลาไอตัวเบ็ดตกปลา อ๋อ อ๋อ เฮ้ยเวลานี้แหละ
เมื่อไหร่ตีไม่โดนแล้วเซฟ ตีใครไม่โดนเลยซอมบี้ไม่โดนเลย
เออซอมบี้เยอะไปปะ แล้วศพแล้วศพไอ้ตรงนี้อยู่ไหนอ่ะ
ศพใครศพเราอะนะ
เออที่มีที่มีชุดเราอ่ะ
อ๋ออยู่ชั้นใต้ดินเซฟ
เออก็เราอยู่ชั้นใต้ดินอ่ะ
อือหือ
เมื่อไหร่จะเช้าอ่ะ
เช้าแล้วเว้ยแต่มันซอมบี้ไม่หายเว้ยเซฟค้าง
เช้าแล้วอ่ะ
โอ้ซอมบี้เต็มเลยฮะ
เช้าแล้ว
เอาว่าแล้วทำไมซอมบี้กระจอกลง เราคิดไปเอง
อ่าอ่า อ่า
<laughs> ไม่น่าทัก แล้วจีนได้รุดได้ได้รุดพวกคงของมายัง
เติมไม้สักไม้ดิ
จุกมาเตอร์จุกมาเตอร์ อันนี้คือบ้านอะไรวะอยู่กลางป่าเลย มีตะเกียงด้วย ขอยืมตะเกียงหน่อยแล้วกัน ทางเข้าบ้านอยู่ไหนวะ อุ้ยเจ็บ เนี่ยเจอละ อ้าวไอ้พวกชั่ว เดี๋ยวได้เห็นดีกันแน่ จีน
อะไร
พวกเราจะต้องแก้แค้นพวกมัน ตอนนั้นเรายังสู้มันไม่ได้ แต่ตอนนี้
เราไม่เสกเราเสกปืนมาใช่ไหม เอาไม่ใช่
ไม่ใช่ โอ้โห จีนโคตรขี้โกง
ไอ้ที่นี่
เรามี
อยากเสก
มันยังเนียน
ฮอกเรามีสิ่งที่เรียกว่า spear อ่ะ
ปืนนะไม่โอพี
ครับ
จบแล้วโคตรแย่ กำลังจะพูดเท่ๆเลย
Five minutes later.
เอ๊ะ มาแล้ว เรามาแล้ว จีน ถึงเวลาละ
อ่าชิตกูเห็นซอมบี้กูกลับแล้วไป
ถึงเวลาละ
ไหนวะสุดอยู่ไหนอ๋อได้แล้วมาละ
เข้าละเข้าตัวละ มา
ไปเอาปืน
ไหน ซอมบี้ใส่เกราะของจีนอยู่ไหน อุ้ยอุ้ยตุยหลัง
Safe ป่ะตึก safe กูเชื่อว่าตึกมัน safe
เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วของ drop แล้วเซฟ
ออกไปเลย
แต่ซอมบี้มาไม่หยุดอะเซฟ
โอเค ห้องนี้น่าจะปลอดภัยละ แล้วก็ไฟขโมยไฟมาดวง
เออเซฟขโมยซอมบี้มาไม่หยุดเลย
มันมีสปอนนะดิ
ใช่
แล้วกูเกิดอย่างไก่
เอาไว้ด้วย เราเราต้องดันไปข้างในสุดมันมีกรงซอมบี้อยู่
โกงอยู่นะวันนี้โกงนะวันนี้เซฟมีมีมีไอ้นี่ไหม
โอมีเขาอยู่ข้างบนนะเว้ย
อุ้ยอุ้ยเราขุดไอ้นี่อยู่
เซฟไม่ไม่มีทอสอะเซฟ
คนไปจะขอ
ไม่มี
เออพอได้ปืนมา เซฟกดกดซี กดซีกดซีเซฟมีทอสป่ะ
อ๋อ ขอหิวก่อนแป๊บซอมบี้อย่าพึ่ง
เฮ้ยเซฟจะตายอ๋อ ทุบเตียงวางด้านล่างเลยไอสัตว์เอ้ย
ได้ปืนมาแล้ว
โอ้โหมีคนตีฟกูไปแล้วซิป มีคนเอาของกูไปแล้วแน่นอน
กูซื้อกูซื้อของเรียบร้อยแล้ว
อ่า
ของกูเยอะมากกูบอกเลย เฮ้ยประตูตรงนี้มีประตู Nether ด้วยเหรอ
แตกแล้ว จีนเคลียร์ dungeon แล้ว
ใช่เหรอ
มา เราห้าวพอ เราห้าวได้แล้ว เฮ้ย มืดแล้ว
ใช่มือแล้ว
กระดูกมันทำมันทำซื้อกล่องกระดูกได้เหรอวะ
ค้อนจะพังแล้ว โอ้ยเราโดนลุมเซิง แล้วว่าเราตาย โอ้ เราเป็น <laughs> เรา เราเป็นถังซานเลย
ไอ้คอเป็นโคตรตีโคตรเร็วอ่ะแล้วแรงด้วยนะ
แบบทำไมได้กล้องมาเยอะแยะเลย จินหลังจิน อุ้ยกุยไก่ ไอ้นี่น่ากลัวก็ซอมบี้ธรรมดา ค้อนจะพังแล้วอ่ะ เฮ้ยเราโดนตุย
มึงเอาแบบนี้
อย่าให้หมด เมืองนี้โอ้ย อย่ามาอย่ามาโชว์อะไรตรงนี้ดิ
เซฟช่วยกูด้วยข้างบนมันมีไอเด็กซอมบี้พยายามจะฆ่ากู
เราก็มีฟังเราก็มี อย่าว่าแต่คอมพิวไว้ฟังเราก็มี
ถ้ากูไม่มีอาวุธเซฟกูจะตาย
อุ้ย เราสู้กับซอมบี้ทหารอยู่
ไอ้เหี้ยผีซอมซอมบี้ซอมบี้ไอ้นี่แม่งโคตรเด็กเหี้ยเลยซอมบี้ ไอ้ซอมบี้เนี่ย ซอมบี้ไอ้ตัวอะไรวะไอ้เหี้ยที่มันเป็นถืออ๋อซอมบี้ตกปลาไอ้เหี้ยแม่งวิ่งหนี
Pickaxe อ๋อซอมบี้เป็นตกปลา เออ
เออ
มันคือ sniper ยอด sniper ฮึบ แปดลบเฮ้ยแล้วทำไมมันมาเรื่อยๆเลย ไปกันดีกว่า
ถ้าเซิร์ฟหายก็คือเซิร์ฟโหลดเซิร์ฟแบบโหลดโหลด map อะไรอะเซิร์ฟ map ตึกอะไรเงี้ย
เออ แต่ว่ามันเป็นของคนละ mod กันนะดิ แล้วมันก็จะซ้อนกัน
อ๋อ
โอ้ยฝนตกโคตรหนัก
บ้านพอตกแล้วคุณบ้านยังไม่ยังไม่ตกอ่ะ
กูกำลังจะตก
ของของกูก็ใกล้จะตกแต่มันยังไม่ตกเลย
ฝนตกแรงมากเลยมันเลยปิง ต้องรอ
เฮ้ยกูเข้ากูเข้ามาไลน์ไลน์เซฟ
ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย
Dance, dance to the dead, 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 dance.